เบสไบร์ทนำทีมตบชายหาดไทยลุย2ศึกใหญ่ที่จีนลุ้นเก็บแต้มลุยชิงแชมป์โลก volleyball ชายหาดหญิงไทยนำโดยเบสไบร์ทลุยศึก WC Beach Tour ที่จีน2รายการติดหวังเข้ารอบลึกเก็บแต้มขยับอันดับโลกลุ้นคัดเลือกชิงแชมป์โลกปลายปีนี้สมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยส่ง4นักกีฬา volleyball ชายหาดหญิงทีมชาติไทยนำโดยคู่มือแรงอย่างเบสไบร์ทรพีรชยากรก้องภพสุรุตวดีกับธาราวดีนาราพลพัฒน์รองแชมป์รายการ WC Women S Beach Tour Fujian Open Cloud Gate Cup 2025 ที่เวียดนามร่วมแข่งขันศึกต่อเนื่อง2รายการที่ประเทศจีนระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 ในรายการ WC Beach Tour Pink Tan Open อีกคู่ประกอบด้วยคิมชรันรัตน์วดีพัชรมัยนอนกับบูมวรณชยากรพีรชยาไกรเลิศโดยทั้งสองทีมไทยได้รับสิทธิ์ลงแข่งขันในรอบ main draw เรียบร้อยแล้วและได้เดินทางถึงประเทศจีนเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาพันจ่าอากาศเอกเพชรราชพุทธซ้อนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม volleyball ชายหาดหญิงไทยเปิดเผยว่าโปรแกรมแข่งขันปีนี้เริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาคมโดยมีเป้าหมายคือการเก็บคะแนนสะสมเพื่อคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขัน volleyball ชายหาดชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 พฤศจิกายนที่ประเทศออสเตรเลียก่อนหน้านี้คู่ของเบสไบร์ททำผลงานไว้ดีที่สุดในรอบคัดเลือกโอลิมปิกปารีส 2024 ที่อันดับ 14 ของโลกแต่ยังไม่ดีพอผ่านเข้าไปได้และหลังปิดฤดูกาลอันดับโลกของพวกเธอหล่นลงมาอยู่ที่อันดับ 82 ของโลกทำให้ต้องเร่งออกแข่งเพื่อเก็บแต้มให้เพียงพอตามเกณฑ์ที่สหพันธ์ volleyball นานาชาติกำหนดไว้เพชรราชกล่าวเพิ่มเติมว่านักกีฬาทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมหนักต่อเนื่องและวางเป้าหมายในการแข่งขันที่จีนให้สามารถทะลุเข้ารอบลึกให้ได้มากที่สุดเพื่อสะสมแต้มขยับอันดับโลกและเพิ่มโอกาสลุ้นเข้าร่วมชิงแชมป์โลกปลายปีโดยมั่นใจว่าคู่แข่งที่เจอส่วนใหญ่เคยดวลกันมาก่อนผลัดกันแพ้ชนะและครั้งนี้ตั้งใจจะเอาชนะเพื่อคว้าผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม